สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้รถตู้มือสองนะครับสำหรับท่านใดนะที่เพิ่งผ่านเข้ามาที่ช่องของผมนะครับฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าช่องนี้เนี่ยผมจะมีรถตู้นะฮะมือสองมาอัปเดตลงในช่องนะครับทุกวันเลยให้ได้รับชมกันเนาะ ผมเต้เพชรยนต์นะครับถ้าเกิดท่านใดกำลังมองหารถตู้มือสองอยู่เนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ชมทุกวันเลยนะครับสำหรับรถตู้มือสองนะตรงนี้นะรถตู้มือสองเรามีเยอะมากนะครับมากกว่าห้าสิบคันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับอัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเบาะหนังนะครับต่างๆเดี๋ยวจะทยอยลงให้ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยว ขอแจ้งสักนิดนึงนะฮะคันนี้นะครับ Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น นะท่านผู้ชมท่านใดกำลังมองหานะคันนี้จะเดิมเลยนะครับเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะฮะเดิมทุกจุดนะครับเป็นรถหน่วยงานรถมือเดียวปลดระวางมานะครับใครกำลังมองหารถเดิม รถตู้เดิมๆเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับไม่ว่าจะเอาไปทำเป็น camper van หรือว่าไปรับนักรับส่งนักเรียนนะครับคันนี้เหมาะมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะครับระหว่างที่ผมพูดไปเดี๋ยวผมพาดู body รอบคันก่อนนะครับถึงความสวยงามของเขานะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะครับ การเก็บสีคันนี้ก็ไม่ได้มีการเก็บเลยอาจจะมีรอยขนมงขนแมวนะครับรอยหินดีดนิดหน่อยตรงนี้ก็ไปแต้มมาให้แต่ว่าไม่ได้มีชนหนักถึงขั้นต้องไปทำสีนะครับคันนี้ไม่มีเลย นะฮะแล้วก็ รถวิ่งมาแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับสภาพใหม่มากๆนะฮะเดี๋ยว ดูให้จบนะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้สวยงามมากๆนะฮะเป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวหน้าสั้นหลังคาสูงหรือที่เรียกกันว่าโฉมหน้ากันดั้มนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลามาลง detail กันเลยไฟหน้าได้มาเป็นงานแบบ multi reflector หลอดฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวก็เช่นกันนะครับส่วนของกระจังหน้าก็ใหญ่ๆแบบนี้หน้าตาก็น่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะถัดมาด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับทะเบียนได้เป็น เก้าเก้าหนึ่งสอง แบบนี้นะครับอ่ะ ให้ดูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาหน้า สักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะผมแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้านะครับอ่ะมาเลยเปิดมาแค่นี้ก็สังเกตเห็นได้ชัดแล้วเนาะว่าด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับมาดูนะครับแก้มด้านขวาน็อตไม่มีขยับนะครับโครงสร้างด้านในนะครับรอยซิลิโคนยังใหม่ๆแบบนี้อยู่เลยนะครับรอยแต้มต่างๆอยู่ครบทุกจุดทุกข้อต่อนะครับทุกหัวน็อตเลยแบบนี้ นะฮะอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลยรอยแต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในก็อยู่ครบให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะครับในส่วนของของเหลวต่างๆอยู่ใน ปริมาณที่เรียกว่ามาตรฐานละกันนะครับ แบบนี้นะฮะรถวิ่งแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของแก้มด้านซ้ายนะท่านผู้ชมน็อตก็ไม่มีขยับนะครับ แล้วก็ทางมะพร้าวนะรอยแต้มซิลิโคนด้านในยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันในส่วนของอินเตอร์นะครับ อินเตอร์มีล้มบ้างนะ ประมาณหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่ะตรงนี้ก็ให้เห็นกันไปเลยไม่มีกั๊กนะรถวิ่งแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองถัดลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำก็สภาพอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคแหละนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หม้อน้ำนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่โดนหินนะครับ หินดีดเข้าไปค่อนข้างบ่อย ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับ สมเหตุสมผลนะเลขไมล์แปดหมื่นนะครับท่านผู้ชมอ่ะถัดมาเดี๋ยวผมให้ดูบันไดทางขึ้นทั้งสองฝั่งเลยนะเผื่อท่านใดจะสงสัยว่า ไมล์แปดหมื่นกอไมล์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาดู องค์ประกอบอื่นๆ ประกอบไปด้วยนะครับ ว่าสัมพันธ์กับเลขไมล์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะแจ้งท่านผู้ชมก่อนไม่ได้มีการเก็บสีมานะครับ ให้ดูได้เลยนะครับร่องรอยการขึ้นลงมีแค่นี้เอง มีแค่นี้เท่านั้นนะฮะในส่วนของฝั่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับ นะฮะตรงนี้นะครับจะค่อนข้างซีเรียสนะเพราะว่าจะไม่ได้มีการทำสีนะฮะเพราะว่าเรานะครับจะได้สังเกต <coughs> ดูได้นะครับว่ามีการขึ้นลงบ่อยแค่ไหนนะครับอ่าฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับ สีก็จะเห็นมีร่องรอยประมาณนี้นะฮะ รถวิ่ง แปดหมื่น ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็ยังเดิมๆอยู่ครบแบบนี้นะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะให้ดูแป้นคันเร่งด้วยนะครับ รถวิ่ง แปดหมื่น ให้ดูเลยแป้นคันเร่งพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะครับ ใหม่ๆแบบนี้ นะฮะไม่แค่ แปดหมื่น ทุกอย่างก็สัมพันธ์กันดีนะครับอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับผม สิ่งอีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมที่สำคัญเลย สายเบลต์นะด้านหลังดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะสำคัญอยู่ นะฮะเพราะว่าจะมีบอกปีนะครับ ตรงนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะตรงรุ่นเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องด้วยนะครับ มันจะมีแผ่นเพจอยู่ด้านในด้วยนะ ด้านในนี้นะครับแผ่นเพจนะฮะตรงรุ่นตรงปีเลยนะครับ สองพันสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ แผ่นเพจเดิมไม่เคยงัดเคยแงะเคยแกะมันนะครับผมส่วนของเครื่องยนต์นะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ สังเกตได้เลยตามข้อต่อต่างๆนะครับรอยแต้มยังอยู่ให้เห็นชัดแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่างๆ ไม่มีหยดมีเยิ้มห้องเครื่องสวยๆแห้งๆแบบนี้รถวิ่งแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะท่านผู้ชมเดิมนะครับ เดิมโรงงานเลยนะฮะอ่าผมให้ดูแบบไม่มีกักเลยนะครับ ท่านใดนะที่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ มาได้เลยที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีนบุรีซอยเสรีไทยซอยเจ็ดสิบนะ วิ่งเข้ามาสุดซอยนะครับ แล้วก็มาถามหาผมเซลเต้ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ สามารถดูคลิปผม นะฮะดูคลิปผมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับท่านก็ไม่ต้องเดินทางมาดูด้วยตัวเองก็ได้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดแบบครบๆเลยนะฮะอ่าในส่วนโครงสร้างนะครับท่านผู้ชมรอยเม็ดอาร์คสวยๆอย่างนี้นะ รถไม่มีชนหนักไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะครับตรงนี้เรารับประกันในส่วนของโครงสร้างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลยนะฮะถัดลงมาด้านล่าง เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้นะฮะบันไดทางขึ้นลงนะท่านผู้ชมดูได้เลยรถวิ่ง แปดหมื่น ตรงนี้นะแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับ อ่ะทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันนะถ้าเลขไมล์แปดหมื่นนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่ามีการกลับกอไมล์หรือเปล่าก็ดูรายละเอียดพวกนี้นะครับประกอบกับเลขไมล์ได้เลยนะฮะอ่ะ มาดูโครงสร้างของประตูกันบ้างนะครับหัวน็อตไม่มีแกะนะประตูไม่เคยทำสีมานะครับเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ที่ผมแจ้งไปเนาะคันนี้เป็นเดิมโรงงานทั้งคันเลยเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับสิบสองที่นั่งนะฮะให้ดูให้ท่านผู้ชมดูข้างในสะอาดมากๆนะฮะเพดงเพดานคือใหม่กริบเลยคันนี้ท่านใดกำลังมองหารถเดิมนะ ไม่น้อยๆนะคันนี้ฝากไว้เป็นหนึ่งหนึ่งทางเลือกด้วยนะฮะเบาะสะอาดทุกตัวภายในสะอาดมากๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้าง บางๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับส่วนของด้านหลังกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะครับด้านใน ตัวโช้คอัพนะครับไม่มีล้านะท่านผู้ชมเปิดนุ่มๆ firm ๆแบบนี้เลยเปิดนิ่มๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวพื้นด้วยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งน้องว่าเป็นเดิมนะครับยังไม่ได้มีการบุอะไรมานะฮะก็คือเดิมทั้งหมดเลยโครงสร้างก็เดิมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับไฟท้ายเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะครับไทยโคอิโตะแบบนี้นะฮะไฟท้ายทั้งสองข้างเลยนะครับรถโครงสร้างเดิมไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับเดิมโรงงานทุกจุดเลย นะฮะในส่วนของกันชนท้ายอ่ะมาดู หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะ ไม่เคยมีการขันเลยนะครับแม้แต่ตัวเดียวให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้เลยนะครับจะได้สบายใจเนาะถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับอ่ะดูเม็ดอาร์คสวยๆครบๆแบบนี้นะฮะด้านท้ายไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับอ่ะด้านบนกันบ้างตรงนี้เม็ดอาร์คก็ชัดอยู่แล้วซิลิโคนนิ่มจิกเข้านะครับ ยาวไปเลยให้ท่านผู้ชมดู สวยๆชัดๆนะยาวไปถึงรอยเชื่อมด้านบนนู้นเลย นะครับอ่ะฝั่งขวาดูแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายบ้าง สวยงามเช่นกันนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ สวยๆนะครับอ่ะให้ดูซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้นะครับไล่เรียงกัน ยาวขึ้นไปเลยจนถึงรอยเชื่อมด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนผมให้ดูฝาท้ายเลยหัวน็อตไม่มีขยับนะครับปั๊ม L อยู่ครบ ข้างขวาก็ไม่ขยับปั๊ม R ก็อยู่แบบนี้นะฮะสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดอึ๊บ อ่ะมาดูสันเหลี่ยมคมของตัวรถท่านผู้ชมดู สวยๆนะครับ ชัดๆแบบนี้รถไม่มีการโดนชนมาเลยคันนี้นะครับ สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็กระจกนะครับเป็นแท้เดิมโตโยต้าแบบนี้นะครับ ครบทุกบานนะฮะท่านผู้ชม คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟัง คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนี้อาจจะต้องใช้เงินดาวน์สักหน่อยนะครับใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาทนะครับ รวมกับค่าประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยก็เตรียมเงินมานะครับสำหรับคันนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะฮะ เจ็ดหมื่น บาท โทรมาคุยกันได้เลย ผมแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวติดเครื่องให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คันนี้ อ่ะเลขไมล์ตอนนี้ผมแจ้งไปเนาะไมล์แปดหมื่นนะครับคันนี้แปดหมื่นสี่พันโลนะครับเดี๋ยวติดเครื่องเลย อ่า ติดเครื่องง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของพวงมาลัยนะ ก็จะเป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับ เกียร์ manual นะฮะทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ ตัววิทยุตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะท่านผู้ชมไปแกะเอาได้เลยนะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนสี่ระดับ แล้วก็แอร์หลังผมเช็คให้แล้วใช้งานได้ปกติทุกอย่างทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เบาะด้านหน้าสวยงาม นะฮะสะอาดสะอ้านอาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหานะ ตรงนี้เรื่องเล็กเดี๋ยวจัดการให้ได้ครับ อ่าเบาะสวยๆแบบนี้เพดงเพดานด้านบนไม่ได้มีการจงการเจิมอะไรมานะครับ เนื่องจากเป็นรถหน่วยงานเนาะประมาณนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าออโต้คนขับนะครับ แล้วก็ พับกระจกท่านผู้ชมไฟฟ้าตรงนี้นะครับรถสวยมากนะฮะรถใหม่มากๆนะครับคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเกิดฟรี อ่า ฟรีดาวน์ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ได้สินะฮะต้องดาวน์ประมาณ สามหมื่น บวกกับค่าประกันอีกประมาณ สามหมื่นแปดพัน ท่านผู้ชมเต็มเงินมา เจ็ดหมื่น นะครับเต็มเงินประมาณ เจ็ดหมื่น ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะฮะ หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับผมหรือก็เป็นการ add ไลน์ก็ได้ เบอร์ผม add ไลน์ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็น Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ manual เดิมโรงงานทุกจุดนะฮะเบาะผ้าสี่แถวสิบสองที่นั่งราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ